สวัสดีครับผมชาวลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ อรุณสวัสดิ์กับ FC น้องอุ๋งอิง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ทีมหลังบ้านสี่ขา ด้วยนะครับผมเนาะ นี่จับจากนี่ รถตลาดวินเทจ
เอาข้าวปุ้นบ่ เอาขนมอะไรไหม
สับปะรด
รถเขาแล้ว
สับปะรดเอาแล้ว พอดีเอาขนุน
ไหน
ไป ขนุนสุกไง ไปคิดรวม
เนี่ย อะไรปิ้งเนี่ย
ข้าวเหนียวปิ้งอะ
ข้าวเหนียวปิ้ง
กาแฟ นั่น นี่ครับกาแฟครับ FC
อืม เอาอะไร อะไรอีก มีข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวต้มพัดมีบ่
นี่เลย มีแต่นมเทียน
ขนมเทียนด้วย
นมเทียนด้วยเหรอ
เราได้อะไร เราได้อะไรมั่ง เราได้หมูใช่ไหม
อืม
อันนี้ปลาเค็ม ปลาเค็มหรือว่าปลาแดดเดียว
ป้าแบบข้าวมัดข้างซื้อเลย
นี่ครับดีดี ไปอยู่ในกลางบ่อแล้วครับ พอดีสายจูงเป็นล็อกพลาสติกไม่อยู่นะครับผมเนาะ กระโจนทีเดียวลุดกาดให้ไปเลยวิ่งตามเสียโดไปครับ แต่ว่าฉีดยาไป3 วันแล้วไม่น่าจะ เป็นได้เลยนะครับยาฉีด กลัวไปกินยาแค่นั้นเอง ไม่ปล่อยก็ไม่ได้ครับผมก็โวยวาย <laughs> แต่อันนี้ไปไหนไม่ได้ น้องไม่ต้องไปหรอก นะ อยู่ตรงนี้แหละ มาเลยเด้ๆมา นั่น มันรู้มากเห็นไหมบอกมาเลยวิ่งหนีเลย นู่นครับ บอกว่ามาเลยมาเลยวิ่งหายไปเลยครับผม ไปแล้ว ตรงนี้ก็ไม่ได้ฉีดนะครับหญ้าเนาะ บุญรอด บุญรอด ทำไรอ่ะ บุญรอด เร็ว บุญรอดน้องทำไรอ่ะ อะ ไปแล้วครับรถตลาด นี่เช้านี้นะครับ ช่วยนะครับ FC พอติดสเตนเลสไปแล้วช่วยครับ ก็เรียกว่าเล็กกลอง กล่อง ก็คือสี่เหลี่ยมมันนะครับผมเนาะ แต่ยังไม่เสร็จนะครับวันนี้เดี๋ยวจังจะมาต่อนะครับผม มาต่อให้มันเสร็จ นี่ครับเช้าๆ วันนี้ก็เข้าแบบเศร้าได้เลยนะครับ เข้าแบบรอเสาได้เลยนี่ในภาพรวมนะครับจะจ้างไม่ภาพบรรยายนะครับผมเนาะ ฝนน่าจะหมดแล้วครับ FC รอดูจากสภาพท้องฟ้า แจ่มใสแล้วทีนี้ นี่พอเขาวันข้าวเสร็จก็เขารอแต่ครับทีนี้ เพราะว่าข้าวมันแต่งนอนนะครับผมประมาณ นิ้ว หรือ2 นิ้วเนาะ ก็รอฝนตก ดีๆให้ไปแล้วครับผม ไปเดี๋ยว อยู่นี่แหละ ไป ยังไง นี่ครับผม ช่วงนี้นะครับรถไถก็วิ่งกันวุ่นแล้วครับ หมู อ๋อหมูน้องชื่อหมู
เดี๋ยวทำ มันนี้
เมื่อวานสั่งน้ำมันนะครับบาตูนไปซื้อน้ำมาเนาะ พอดีแพ็กเสื้อแพ็กไรนะครับกล้องมันเต็มก็เลยตั้งไว้ บนซุ้ม นะครับ นี่สีที่อยากเห็นหมูอ้วนนะ นี่ครับก็ไปกับแม่ก็มาเลยหมู <laughs> หาน้องเหรอ เอาน้องไปไหน น้องไปไหน น้องมันซนเด้อ นี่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 น้องมันมานี่แล้วนี่ นี่ ทำไร ทำไม ก็รู้นะครับก็ไม่ให้นะครับหมู แต่ถ้าเป็นเชอรี่หรือว่าเป็นไอตัวข้าวนะครับ
น่ะตีตี
เขาให้ทันทีนะครับ เปลือกมังคุด น้องอ่ะ ดีๆเรียบร้อยแล้วครับเสียโดป่าให้ไปแล้ว มันเป็นปลอกคอไม่นะครับแต่ว่าเป็นล็อกกล้องพลาสติกเอาไม่อยู่ครับ เรียบร้อยกระโจนทีเดียวหักไปเลยครับ อืม อืมอืม อืม รักกันรักกันเออ อืม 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 อืมอืม อืมโอ้กอดน้องเออกอดน้องเอออ๋อกอดน้องอ๋อกอดน้อง อืม
เฮ้ยอย่าจกตากัน
ไม่หรอก โอ้กอดกอด ก็เล่นกันเออ อืม อืม อืมอืมอืม <laughs> อ๋อ เขารู้จักกันกับ อามู แต่ถ้าเป็นในตัวข้าวอย่างเดียวหวานแล้วครับมาถึงเขาหายใจทันทีแหละเชอรี่ได้แบบนี้หายใจแบบโวยวายเลย นั่น เขารักกันอ๋อเขารักกันอ๋ออ๋ออ๋อหยอกกัน อืม อืมอืมอืม อืม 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 <laughs> อืม บุญรอดโตกว่าแล้วอ่ะ อืม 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 <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมเนาะ ฝากติดตามจองลุงเดียทีมลังบานนะครับปานางปาวันทีมลังบานน้ององอิง แล้วก็บ่าวโทนนะครับตองปุ่นแบน้อยนะครับผมเนาะ เราลังบานก็ ดูแลลังบานให้น้องอย่างเต็มที่นะครับส่วนหน้าบ้านน้ององอิงก็ทำหน้าที่น้องนะครับอย่างเต็มที่นะครับผมนะ ให้ร่วมกับตี FC นะครับเมตตาน้องนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม